VT4 หรือ MBT 3000 เป็นรถถังหลักจากประเทศจีน ที่กองทัพไทยจัดหามาใช้งานแทนรถถังรุ่นเก่าอย่าง M41 ด้วยความทันสมัย แข็งแกร่งและคุ้มค่าราคา รถมีน้ำหนักประมาณ 52 ตัน ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 1,300 แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการราว 500 กิโลเมตร อาวุธหลักคือปืนใหญ่ 125 มิลลิเมตร ลำกล้องเรียบ พร้อมระบบบรรจุอัตโนมัติ ยิงได้ทั้งกระสุนระเบิดและขีปนาวุธต่อต้านรถถัง ระบบควบคุมการยิงเป็นดิจิทัลสมัยใหม่ มีทั้งกล้องกลางคืน กล้องรอบตัว 360 องศา และเลเซอร์วัดระยะ อาวุธรองประกอบด้วยปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนัก 12.7 มิลลิเมตรบนป้อมปืน ซึ่งสามารถควบคุมจากภายในรถได้โดยไม่ต้องเปิดฝา ระบบป้องกันของ VT4 ใช้เกราะคอมโพสิตและเกราะปฏิกิริยา ERA พร้อมระบบป้องกัน NBC จากนิวเคลียร์ เคมี และชีวภาพ ปัจจุบันกองทัพไทยมี VT4 ประจำการแล้วกว่า 50 คันในหลายหน่วยรบหลัก รถถังรุ่นนี้ถือเป็นความคุ้มค่าในราคาปานกลาง แต่ให้สมรรถนะที่ทันสมัย แข็งแกร่งและห่มสมราคากับภารกิจของกองทัพไทยในภูมิภาคอาเซียน
คราวนี้เรามาดูรถถังหลักที่ดีที่สุดของฝั่งกัมพูชากันบ้าง ว่าเขาใช้รถถังอะไร
กัมพูชายังคงใช้ รถถัง T-55 คือรถถังประจันบานที่มีชื่อเสียงสูงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 มันติดตั้งปืนใหญ่ D10T ขนาด 100 มิลลิเมตรที่มีความแม่นยำสูง และสามารถยิงได้ไกล ระบบการมองกลางคืน และการค้นหาเป้าหมาย ก็ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยในรุ่นหลังๆ นอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรสำหรับการป้องกันในระยะใกล้ และปืนกลหนัก 12.7 มิลลิเมตรติดด้านบนสำหรับต่อต้านเฮลิคอปเตอร์ และทำลายเป้าหมายในอากาศ ด้วยอาวุธครบมือแบบนี้ T-55 จึงกลายเป็นรถถังที่มีพลังทั้งในการจู่โจม และการป้องกันอย่างน่ากลัว